เราต้องกินแบบลูกทุ่ง เราต้องกินแบบลูกทุ่งนะพี่ๆเพื่อนๆเราเรากินแบบ กินกินแบบเนี้ย เราเคยกินมาตั้งแต่เด็ก สวัสดีคุณเจียวบอ เนี่ยเรากินมา สมัยก่อนเรามีปาท่องโก๋เนาะมีปาท่องโก๋มีขนมปัง แล้วก็กินโอวัลตินอ่ะอันเราจะไม่ได้กินกาแฟเนาะยังเด็กอ่ะ แล้วกินโอวัลตินแล้วก็ทำไงปะ กินบ้าบะอืม นั่นแหละ ฟ้าใหม่ผมก็ไม่เชื่อครับว่าสี่สิบเก้าครับ ใช่อันนี้สี่สิบเก้าแล้วค่ะ อันนี้ก็จะเป็นงาดำ อันนี้เป็นงาดำ ขนมปังจิ้มงาดำ สวัสดีค่ะคนสวยเจ้าบ้านสวัสดีนะคะ พี่เสมือนร้อยร้อยเก้า คุณ บีน้องบีบอกอยู่บอกว่า สวยครับขอบคุณนะคะ ขอบคุณน้องชายนะคะ นี่เราก็จะจิ้มเนี่ยจิ้มงาดำ นี่กาแฟ งาดำ นี่เขาก็จะมีงาขาวอยู่ละ แล้วก็จะจิ้มงาดำอีก งาดำนี่เขาก็มีประโยชน์ อืม สวัสดีครับเสี่ยบอล พี่เสมือนร้อยหนึ่งสวัสดีพี่เสี่ยบอลเนาะ อืม เดี๋ยวก็กินกาแฟทักทายพี่ๆเพื่อนๆแล้วก็จะไปเข้าครัว ทำกับข้าว พี่พี่ไปก่อนนะคะเธอเธอต้องไปทำบุญตักบาตร ตอนเช้าในวันพระใหญ่อืม ขอบคุณนะคะพี่ตักบาตรเผื่อน้องด้วยนะ อนุโมทนาสาธุบุญด้วยนะคะ พี่สิทธิชัย พี่เหรออู้อู้อู้ ถ้าเกิดว่าน้องจะไปทำบุญน้องก็จะไปตาม ไปวัด วัดนั่นวัดเนี่ยถ้าเกิดผ่านไป อะไรครับเจ๊อยู่ที่ จานสีหรือจานดำเป็นมัดเม็ดเนี่ย อันเนี้ยนะ งาดำ <laughs> พี่บุญช่วยงาดำ ชิมคนอันนี้เม็ดทานตะวัน อ่ะ ไม่เหรอ เม็ดทานตะวัน ของเราก็จะทักทายพี่ๆเพื่อนๆไม่ไม่เยอะ ครึ่งชั่วโมงน้องก็จะลงเวที อันนี้ก็จะเป็นงาดำงาดำก็จิ้ม จิ้มปากก็จะจิ้มขนมปัง งาดำน้องมาจิ้มขนมปัง นี่เพื่อนๆอ๋อรับประทานงาดำธัญพืชผู้หญิงเขากิน กันกับผิวพรรณใช่ไหมใช่พี่ พวกงาดำพวกธัญพืชเนาะ เขาก็จะบำรุง ผิวพรรณ บำรุงผิวพรรณบำรุงเส้นผม ว้ายวันนี้เป็นวันที่ยอดขอบคุณนะคะคุณเอ็กโซดัส อาจจะแคปก่อนแคปก่อนแคปก่อนคุณเอ็กโซดัสส่งของขวัญให้อีกแล้ว คุณเอ็กโซดัสเขาเป็นแบบ เอฟ ซี ที่น่ารักมากเลยนะ เขาจะคอยส่งกำลังใจส่งของขวัญให้น้องรัก แล้วน้องก็คือเราเดี๋ยวจะไปทำบุญร่วมกันอ๋อแต่ถ้าเกิดว่าน้องรักครบร้อยเหรียญน้องรักจะเอาเงินไปให้แม่ น้องรักจะเอาลงชุมชนให้พี่ๆเพื่อนๆดูนะคะ สองเหรียญดอลลาร์ใช่คุณเอ็กโซดาเขาก็ส่งเขาส่งให้หนูประจำเลยสองรอบแล้วขอบคุณนะคะคุณเอ็กโซดา ขอบคุณนะคะ น่ารักที่สุดเลย บอกว่า อันเนี้ย น้องรักก็จะลงในชุม